สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับ ตอนนี้มาดู งานนะครับของพี่ๆบ้านหลังใหญ่นะครับ จากบริษัทนะฮะบ้านบริษัทนะฮะ อภิญญานะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังนี่นะครับ เตรียม ไม้เอามาตอกแบบนะครับ เตรียมเท พื้นนะครับบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ เตรียมเทนะครับ วัสดุหลักๆที่ใช้ก็จะเป็นแผ่นไม้นะครับ เพื่อทำ ขอบนะครับ ให้มีระดับตาม ตามแบบที่ได้ออกแบบไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะสูงกี่เซนนะฮะเดี๋ยวเราก็รอดูผลงานพี่ๆเขานะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ ที่จะสังเกตว่าแบบ นะ ตรงนี้ก็จะเว้นบ่อเกลอะไว้นะครับ เพิ่นจะเท โอ้น่าจะสูงมากนะครับ ดูดูทรงแล้วนะครับ น่าจะเท่ากับเส้นด้ายนะครับ ดูเส้นด้ายเป็นหลักนะครับ สังเกตว่าประกอบแบบนะครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับไวเมดนะครับ เตรียมไวเมดมาแล้วนะครับ
เป็นไหนทุกคน ไหม นี่แหละ
ดูงานฝั่งนี้นะครับ
ฮะ
บริเวณหลังบ้านนะครับ หลังบ้านนะครับ สูงจักเส้นครับอ้าย
ประมาณ ความสูงเลยครับประมาณสิบครับเดี๋ยวจะลดลงไปอยู่ครับ
ครับ อ๋อประมาณสิบเซนเนาะ
ประมาณนี้ครับเส้นแดงครับ
อ๋อเส้นแดง เราก็ดูฝั่งนู้นนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะ เส้นแดงนะครับเป็น แนวนะครับ สิบประมาณสิบเซนนะครับ จากพื้นดินนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ก็สามารถ ใช้เดินรอบบ้านได้นะครับ แล้วก็ ของผมนี่ปัจจุบันก็กลายเป็นที่วางของนะ <laughs> บริเวณที่ คอนกรีตที่เทรอบบ้านนะครับ สังเกตว่าลมพัดมาเย็นๆนะครับ เหมือนฝนตกนะครับ เท่าที่ผมดูเหมือนฝนตกนะ แต่ว่าตกทางนู้นนะฮะ น่าจะทางธาตุพนมนะครับ ธาตุพนมฝนตกหรือเปล่านะฮะ ลมเย็นๆมานะครับ แล้วก็เมฆครึ้มๆนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เรามาดูไอ้บันไดทางลงหลังบ้านกันนะครับ โอ้ นี่พี่เพื่อนต่อ ท่อประปานะครับ ที่เข้าบ้านนะครับ ต่อออกมาจากนู่นนะ ครับผมเอาเลยครับ
เอามาให้ก่อนเอาใจไว้ก่อน
เดี๋ยวเราขยับมานี่นะให้พี่เพื่อนเฮ็ดงานนะครับ นี่นะฮะ เพื่อนก็เร่งงานเต็มที่นะครับ น่าจะภายในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะได้เทนะครับนะทำแบบเสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาก็ สี่โมงจะครึ่งแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนก็กำลังเร่งงานนะครับกำลังเร่งงานก่อนกลับนะครับ ปกติก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ อันนี้ก็ บันไดทางขึ้นหลังบ้านขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ก็เทปูนแล้วนะครับ วัสดุหลักๆก็นี่ครับอิฐมอนนะครับ ดูการประกอบ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ท่อบ่อ อ่าสำหรับอ่าง อ่างห้องครัวนะครับ อ่างล้างจานห้องครัว ก็นี่นะครับ งาน คืบหน้าไปมากครับ นี่ ดูลมเย็นๆพัดมาครับ ดูแนวรั้วนะครับ รอบบ้าน ตอนนี้แอดก็สตาร์ทรถไว้นะครับ เพราะว่ารถจอดตากแดดนานนะครับ เกิดความร้อนนะครับ กว่าจะขึ้นรถได้แล้วก็สตาร์ทเครื่องรอไว้นะครับ
บ่แม่นเขาบ่แม่นอะไรกูก็เถียงแล้วเราบ่แม่นมื้อนะ แม่น
มาดูพี่ๆช่างเพิ่นเก็บงานกันนะฮะ นี่นะครับ ก็ ผสมปูนติดบริเวณรอยต่อนะครับ
หรือมือบางอันนั้นบ่ออกปั๊มบ่วะ มือบางอันมันนี่แดงอะบ่ แม่งก็ โอ้บ่ มือไอ้ด้อยมาตีอะเอาเมื่อสามโมงได้นะ
ดูมุมนี้นะครับ งานนะครับ
เออบ่เอาเมื่อคำแล้วนะสามโมงหรือสี่โมงแล้วนะ เมื่อที่เราเห็นอันเมื่อไพ่แล้วอะ นี่หากันนี่นี่มันต้องเป็นต้น เลย ต้นเลย
ก็ในช่างก็เก็บรายละเอียดของงานนะครับ บริเวณปีกนกนะครับ เก็บงานกัน จะสังเกตว่ารายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับ บริเวณปีกนกนะครับ เพราะว่าใช้ ปูนนะครับทำ จับเหลี่ยมเนาะ เก็บงานนะครับ ให้ได้งานที่สวยงามก่อนที่จะทาสีนะครับ กว่าปูนจะแห้งนะ พรุ่งนี้น่าจะแห้งนะ เพราะว่าแดดก็ ถึงมีลมมาแต่ว่าแดดก็ยังออกอยู่นะครับ แค่บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแถวนี้นะฮะ ก็รอดูกันนะครับว่า เห็นว่าจะ ได้มุงสังกะสีมุงหลังคาเนาะ ในส่วนที่เหลือนะครับ ถ้าเสร็จงานข้างบนนะครับ เขาก็จะได้มุงหลังคารอดูนะครับว่า จะเป็นวันพรุ่งนี้หรือจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ก็ติดตามผลงานได้ครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ ให้ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ขอบใจเด้อ Official ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ